ซีรีส์ป่าหิมพานต์ตอนที่สี่ กินนรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เงาเล่าขานนะคะ รายการที่จะพาไปสำรวจตำนานเรื่องลึกลับ แล้วก็เรื่องเหนือธรรมชาติจากทั่วโลกเลยค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์หกโมงเย็นที่ช่องเล่าโลกเร้นลับที่นี่ที่เดิมค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ สี่ แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่สี่
ซึ่งเอ่อก็เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ป่าหิมพานต์ที่เราคุยกันมาเอ่อทั้งเดือนแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็แอบใจหายนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโลกของหิมพานต์นี่แบบว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะมากจริงๆ
ใช่เลยครับ
แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเงาเล่าขานก็จะมีเรื่องลึกลับเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังกัน ส่วนป่าหิมพานต์เอ่อด้วยความที่มันมีเรื่องเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะ เราอาจจะแบบกลับมาเยี่ยมที่นี่กันอีกในอนาคตก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะปิดซีรีส์ชุดนี้กันไปนะครับ เราขอส่งท้ายด้วยเอ่อหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่างดงาม แล้วก็เป็นที่จดจำมากที่สุดของป่าหิมพานต์เลยก็ว่าได้ เชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยได้ยินชื่อ หรือแบบเคยเห็นภาพผ่านตามาบ้าง
ใครคะ
กินนรีครับ
อ๋อ กินนรีนี่เอง พอพูดชื่อนี้ปุ๊บ ภาพความงามแบบไทยๆนี่ลอยมาเลยนะคะ โดยเฉพาะตามผนังวัด หรือในพวกวรรณคดีต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็เคยสงสัยเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ กินนรีที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย จริงๆ แล้วเขาเป็นใคร มาจากไหน แล้วแบบมีความสำคัญยังไงกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่าภาพจำเราอาจจะชัดเจนเนาะ แต่ว่ารายละเอียดลึกๆ เนี่ยอาจจะยังเอ่อไม่ค่อยน่าใจกัน งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกินนรีกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
พวกนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มอมนุษย์ หรือแบบสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพตามความเชื่อสมัยก่อนนะครับ
ลักษณะที่เด่นที่สุดที่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยก็คือรูปร่างใช่ไหมคะ ท่อนบนเป็นคน เป็นผู้หญิงสวยๆเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าท่อนล่างลงไปนี่จะเหมือนนก มีปีก มีหางบินได้ด้วย
ถูกต้องครับทำให้บินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระเลย แล้วตามความเชื่อนะครับ ทั้งทางพุทธทางฮินดูเนี่ยเขาเชื่อว่าถิ่นที่อยู่หลักๆ ของกินนอน กินรี ก็คือป่าหิมพานต์นี่แหละ เขาไกรลาสนะครับ
อ๋อ เขาไกรลาสดินแดนเทพๆอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ ดินแดนของเทพของสิ่งมีชีวิตอัศจรรย์
แค่นึกภาพตามก็แบบโอ้โหลึกลับแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ นอกจากรูปร่างหน้าตาที่สวยเครื่องประดับอลังการแล้วเนี่ย มีความสามารถพิเศษอะไรอีกไหมคะ ที่ทำให้กินรีแบบโดดเด่นมาก
มีครับ อีกเรื่องที่คนมักจะพูดถึงคู่กับความสวยเลยก็คือ เสียงครับ
ๆ เสียงเหรอคะ
ใช่ครับ มีบันทึกไว้ในหลาย ๆ ตำนานเลยว่า กินรีเนี่ยเสียงเพราะมากมากแบบหาที่เปรียบไม่ได้เลย บางตำนานก็บอกว่าเป็นนักร้องเสียงดี บางตำนานก็ว่าเป็นนักดนตรีมือฉมังของป่าหิมพานต์เลย
เสียงที่ไพเราะ อืม จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
นอกจากเรื่องเสียงแล้วเนี่ย ความสามารถในการบินก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญมาก มันสะท้อนถึงความเป็นอิสระของกินรีด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปไปมาๆระหว่างโลกมนุษย์กับป่าหิมพานต์ได้
อ๋อ บินข้ามไปมาระหว่างสองโลกได้เลย
ใช่ครับ
แล้วการเดินทางข้ามภพภูมินี้เองที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานรักที่แบบ โด่งดังมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรื่องพระสุธน-มโนรา ซึ่งนางเอกของเรื่องก็คือนางกินรีที่ชื่อมโนรานี่เอง ตำนานเรื่องนี้แหละ ที่ทำให้ภาพของกินรีชัดเจน แล้วก็ฝังใจคนมากที่สุด สะท้อนความรักแท้แล้วก็ความพยายามแบบสุดๆเลยครับ
เป็นตำนานที่แบบครบรสจริง ๆ นะคะ ทั้งรัก ทั้งผจญภัย พลัดพราก ต่อสู้เพื่อรักแท้ ทำให้เห็นภาพกินนรีชัดเลยว่า เป็นสัญลักษณ์ของความงาม แล้วก็ความรักอิสระจริงๆ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าลองเทียบกับตำนานฝั่งตะวันตกบ้างล่ะคะ พวกสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งนกนี่เขาก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ มีที่มักจะถูกเอามาเทียบกันบ่อยๆ ก็คือฮาร์พีหรือไม่ก็ไซเรนในตำนานกรีกโรมัน
อ๋อ ฮาร์พีไซเรน
ครับ ซึ่งก็มีจุดที่คล้ายๆกันบ้าง อย่างรูปร่างครึ่งคนครึ่งนก หรืออย่างไซเรนก็มีเรื่องเสียงเพลงเหมือนกันที่ใช้ล่อลวงชาวเรือ
แต่ถึงจะคล้ายๆกันเรื่องรูปร่างบางส่วน แต่ภาพลักษณ์หรือความหมายจริง ๆ นี่น่าจะต่างกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ต่างกันเยอะเลยครับ มีนัยสำคัญเลยถ้าเราดูภาพรวมนะ ฮาร์พีเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นปีศาจ เป็นลางร้าย
อืมอืม
ส่วนไซเรนก็ผูกกับเรื่องการล่อลวงไปสู่ความตาย ไปสู่หายนะ
ค่ะ
แต่กินรีในบริบทของไทยเราทั้งในตำนาน ในงานศิลปะ ส่วนใหญ่จะถูกนำเสนอในมุมที่เอ่องดงาม อ่อนโยน มีเสน่ห์ แล้วก็เกี่ยวกับความรักความผูกพันมากกว่า ไม่ค่อยถูกมองว่าเป็นตัวอันตรายหรือสัญลักษณ์ของความน่ากลัวเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าถึงคอนเซปต์จะคล้ายๆกันครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกัน แต่วัฒนธรรมไทยเรามองกินนรีในแง่บวกมากกว่าเยอะเลย สรุปก็คือกินนรีเป็นตัวแทนของความงาม ความอ่อนหวาน ความรักที่มั่นคง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือจิตวิญญาณที่รักอิสระไม่ยอมโดนกักขัง เหมือนที่นางมโนราหนีไปนั่นเอง
กินรีเลยเป็นมากกว่าแค่อมนุษย์ในจินตนาการ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สะท้อนคุณค่าหลาย ๆ อย่างที่สังคมให้ความสำคัญ
แล้วเรื่องราวเหล่านี้มันจบไปพร้อมกับตำนาน หรือคำบอกเล่าเก่าๆหรือเปล่าคะ หรือว่าตำนานกินนรียังทิ้งร่องรอยอะไรให้เราเห็นในยุคนี้ด้วย
นี่แหละครับ คือส่วนที่น่าทึ่งมาก เพราะว่าตำนานกินรีโดยเฉพาะเรื่องพระสุธน-มโนราเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ยังมีชีวิตชีวาอยู่ แล้วก็สืบทอดผ่านสื่อเอ่อสื่อกลางหลาย ๆ รูปแบบมาจนถึงทุกวันนี้เลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่เรายังพอจะเห็นเห็นหรือสัมผัสได้อยู่
ที่ชัดที่สุดเลยนะครับก็คืองานศิลปะไทย
อ๋อ ตามวัดวาอาราม
รวมถึงพวกงานปูนปั้นตามหน้าบัน ช่อฟ้า ใบระกา หรือพวกงานแกะสลักไม้ งานฝีมือสวยๆต่างๆเนี่ยก็ยังนิยมเอารูปกินรีมาใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญอยู่ครับ
นอกจากงานภาพงานปั้นแล้วด้านอื่นๆล่ะคะวรรณกรรม
ตัวบทละครก็ยังมีการเรียนการสอน หรือเอามาอ้างอิงอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังเจอในวรรณกรรมเรื่องอื่นๆ ที่พูดถึงป่าหิมพานต์ด้วย แต่ที่น่าสนใจมาก แล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดเลย ก็คืออิทธิพลต่อศิลปะการแสดงพื้นบ้านครับ
ศิลปะการแสดง หมายถึงพวกการรำเหรอคะ
ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรำโนรา
โนราของภาคใต้เหรอคะ
ใช่ครับ ศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ และก็สำคัญมากๆของภาคใต้เนี่ย เชื่อกันว่าชื่อโนราเนี่ยก็เพี้ยนมาจากคำว่ามโนรา
อ๋อ
แล้วก็ท่ารำพื้นฐานบางท่า การเคลื่อนไหวก็จะดูอ่อนช้อย แต่ก็มีพลัง สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก
น่าทึ่งมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าการแสดงโนราที่เราเห็นกัน จะมีที่มาผูกพันกับตำนานกินรีจากป่าหิมพานต์ได้ลึกซึ้งขนาดนี้ แสดงว่าตำนานพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆจริง ๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของรากวัฒนธรรมเราเลย
ๆ ถูกต้องครับ นี่คือพลังของเรื่องเล่าของตำนานเลย ที่สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจ ความเชื่อ แล้วก็รูปแบบศิลปะ ข้ามเวลามาถึงคนรุ่นหลังได้
ความหมายลึกซึ้งทั้งเรื่องความงาม ความรัก ความภักดี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณที่ไม่ยอมเสียอิสรภาพไป เอาละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของกินรีนะคะ ปิดท้ายซีรีส์ป่าหิมพานต์ของเราในชุดนี้ได้อย่างสมบูรณ์เลยสำหรับใครที่ฟังตอนนี้แล้วสนใจอยากกลับไปสำรวจ เรื่องอื่นๆ ในดินแดนลึกลับนี้เพิ่มเติม ก็ย้อนกลับไปฟังเงาเล่าขานตอนที่ หนึ่งถึงสาม ได้เลยนะคะ มีทั้งเรื่องมักกะลีผล นารีผล แล้วก็สัตว์แปลกๆ อื่นๆ อีกเยอะเลยรออยู่ รับรองว่าสนุกไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ครับ แต่ละตอนก็มีเสน่ห์มีความลึกลับต่างกันไป เชิญชวนให้ลองไปฟังกันดูครับ
ส่วนในสัปดาห์หน้าเงาเล่าขานจะกลับมาพร้อมเรื่องลึกลับเรื่องใหม่ จากต่างแดนกันบ้างนะคะ จะเป็นตำนานหรือเรื่องเหนือธรรมชาติจากมุมไหนของโลก ต้องรอติดตามกันค่ะ ทุกวันจันทร์หกโมงเย็นที่เดิมเลยทางช่องเล่าโลกเร้นลับค่ะ
และก็อย่าลืมนะครับว่าช่องเล่าโลกเร้นลับของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เงาเล่าขานนะครับ เรามีเนื้อหาดีๆ ครบ เจ็ด วัน เจ็ด รายการเลย หลากหลายแนวมาก ทั้งจิตวิทยา เติมพลังใจ เรื่องศาสนา เรื่องแปลกๆรอบโลก วิทยาศาสตร์ หรือประเด็นสังคมน่าสนใจให้ได้ติดตามกันแบบจุใจแน่นอนครับ
ฝากติดตามทุกรายการของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ